โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมของ FreeFire นะฮะวันนี้เราจะลองมาเกรียนคนนะครับผมปลอมเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะแล้วไปเกรียนชาวบ้านเขานะครับผมให้เขารำคาญหรือว่าแบบให้เขาสอนเราก็ได้นะครับผมปั่นเกรียนๆนะโดยให้เฟ้งมามาช่วยนะครับผมช่วยช่วยทำให้คลิปหายกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะทำเป็นไม่รู้จักกันนะครับผมไอ้แฟงพอเปล่าขอเนียนๆนะ
พร้อมนะครับชิวๆครับ
เฮ้ยมึงด่ากูได้นะกูไม่ถือขอแบบ
โอเคครับผมจะใส่เก็บกดทั้งหมด
โอเคโอเคโอเค ไอสัตว์กูจะทำเล็กในทีมตกปะวะแต่เดี๋ยวปาบาตาสุดท้ายกูจะ comeback ไม่รู้ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าไม่มีไม่มีอะไรเลยโอเคมาพี่ครับพี่ครับผมฮัลโหลครับพี่ครับเกมนี้เล่นยังไงเหรอครับผมเพิ่งมาเล่นนะครับพี่ครับได้ยินผมไหมครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับได้ยินผมไหมครับพี่ครับ
เฮ้ยน้องเงียบๆหน่อยน้องจะเสียงดังหนาเนี่ย
โอ้พี่ไอไอเบอร์สามมาด่าผมอ่ะพี่พี่ครับพี่
น้องจะเสียงดังแล้วหนาเนี่ย
โอเคโอเคเอาไปกันมาตาแรกเบเบิร์นกู <laughs> มาตาสองไม่ต้อง
ไม้พี่เราให้หมดเลยนะ
พี่ครับ
พี่สอนนะ
พี่ครับพี่ครับฮัลโหลครับพี่เบ้าพี่เบ้าได้ยินผมเบ้าพี่พี่ครับผมเพิ่งมาลองเล่นนะครับมันเล่นยังไงอะครับสอนผมได้ไหมครับพี่มันจะมาฆ่าผมแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ครับพี่มันมันอยู่ตรงนี้สองสามตัวเลยครับพี่
มี ยู เอ็ม พี ตู้เขายังไม่ได้เลยอ่ะ
เกินไป
น้องอันนี้ต้องของนะน้องอันนี้แหละ
เฮ้ยโคตรตึงอ่ะพี่เกิดพี่ตึงเกินไปเป้าพี่ด้านหลังมาเฮ้ยตึงเกินโอ้โหยังตึงอ่ะพี่ทำได้ไงอ่ะ
ตามมา
โอเคครับพี่คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมครับโอเคโอเคครับพี่มาผมตามพี่ไปแน่นอนทำไมพี่วิ่งช้าจังเย้โคตรตึงอ่ะพี่โหเกือบตายนั่นน่ะ
ผมขอไปคนเดียวได้ป่ะพี่
โอ้พี่จะตึงขนาดนั้นเลยเหรอ ไหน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 พี่โชว์ไปคนเดียวหน่อยพี่ผมอยากเห็น
ก็ได้
ได้ได้ครับพี่ถ้าพี่ตายผมผมจะด่าพี่นะ
วิ่งไป
ออกไปตายวงให้หน่อยพี่เบอร์สามเขาจะโชว์เดี่ยว เอาไปตายวงให้หน่อยได้ไหมครับอ้าพี่เบอร์สามตายเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
พี่พี่พี่ดูผมเดี๋ยวผมโชว์พี่พี่ดูผม ว่าผมผมเล่นโหดไหม
ไป ไป ไป
เออเออดูก็ดู
มาด่ะ
กดใจให้กดใจให้กด
ไม่เช่น
ขอบคุณครับพี่ครับ
ไลค์ให้
ไม่เช่นตามมา
โอ้พี่ผมตายเลยอ่ะ พี่มันโปรอ่ะ
ยอมแพ้ก่อนยอมแพ้ก่อนให้มันคะแนนบ้างให้มันได้คะแนนบ้าง
อ๋อให้มันได้คะแนนบ้างเหรอหุยพี่โคตรเก่งอ่ะ
ทำไมน้องเล่นกากจัง
นู่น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 ให้มันได้คะแนนบ้างให้มันยิงให้มันยิงให้มันยิง
ให้ให้ให้มันให้ให้มันได้คะแนนบ้างพี่ช้าง พี่ช้างให้มันให้คะแนนโอ้ทำดีมากพี่ทำดี
ทำไม
เออเออเออแล้วค่อยเอาใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยเอาใหม่
เลย นี่ไงใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราชนะนำนอกพี่เบอร์สาม
อันนี้มาเสียคะแนนนะน้อง
มันไม่เสีย
อะไรนะ
น้องเข้าใจไหมเนี่ย
เล่นในเคกว่าไม่เคยเล่นในเกมมาเลย
พี่พี่เบอร์สามครับพี่เบอร์สาม พี่พี่ลองดูผมหน่อยได้ไหมว่าผมตึงไหมได้ไหม
อะไรนะ
พี่พี่ลองออกไปตายวงแล้วดูผมหน่อยได้ไหมว่าผมเก่งไหม
ร้อย เอ ดับเบิลยู นะ
ได้ไหมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเล่น เอ ดับเบิลยู เขาบอกว่าปืนนี้เทพ ใช่ใช่ใช่พี่ลองดูผมนะเดี๋ยวผมจะลองเล่น
เล่นเอเล่น เอ ดับเบิลยู ไปก็ก็เหมือนถือ เอ็ม ห้าร้อยอะน้อง
เออเกินไปป้าทำไมพี่ต้องด่าผมอ่ะ
หนึ่งกระบอกได้ปะ
เออ
ขอดักหนึ่งกระบอก
ไม่ไม่ผมผมอยากโชว์พี่นะ พี่เอาผมดองเลยอ่ะพี่มันโปรอ่ะ
พี่ว่าพี่น้องไม่ น้องไม่ไหวเลยน้อง ไป
มันเล่นยังไงอ่ะพี่ เอ ดับเบิลยู มันวิ่งออกซ้ายแล้วครับพี่
พี่พี่เล่นผับ เอ ดับเบิลยู คมมาก
ใช่ใช่ผมผมเล่น
ยิงหัว
พับจี มา โอ้ยมันเล่นไงอ่ะพี่โอ้โอ้ยพี่ผมโดนยิงโอ้ยพี่หัวแตก เอ ดับเบิลยู หัวแตก
นี่มันจะจบแล้วเนี่ยไปรีบๆช่วยกันสิน้อง
พี่บัตรโปบัตรวาร์ปได้ พี่ผมเก่งไหมผม เอ ดับเบิลยู สองหัวเลย
เฮ้ยโปรหรือเปล่าฮะ
ได้ปะ วิ เก่งว่ะเก่ง
เอ้ยผมได้ เอ็ม วี พี ได้ไงอ่ะพี่
อ่าไม่ได้เก่งครับฟุกหรือเปล่า
อุ้ยแรงขึ้นแล้วดูดู
ไอ้เหี้ยเลยนะไอ้แป๊ก ไอ้สัตว์กูอยากยอมเลยเหี้ยเลยนะ ไอ้แป๊กมึงมึงก็พูดใจคำหยาบเลยมึงไม่ให้กูตีเนียนมึงไม่เล่นกับกูเลย
แล้วแล้วได้ไหมนี่แล้วได้ไหมนี่แล้วได้ไหมนี่
ได้ได้ได้อะชอบอยู่ไอ้สัตว์กูงงไอ้สัตว์น้องน้องมันพูดแบบอะไรไม่รู้แต่กูชอบตอนจบไอ้สัตว์
โอเคครับโอเคครับ
ไอ้เหี้ยเลยวะเนี่ย เออ ไอ้แฟงปิดคลิปให้หน่อย ไอ้อ้วนปิดคลิปดิ
โอเคครับขอให้สักแสนซับไวๆนะครับ
กูให้มึงปิดคลิปไม่ได้ให้มึงอวยพรเจ็ดปิด
โอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดีมากครับทำดีมากทำดีมากโอเคครับเจอกัน <laughs> เจอกันครับ